สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ sideway ระยะสั้นๆในกรอบ หากไม่ผ่าน 1,560 เหรียญ ให้ทำการเปิดสถานะ short ตามแนวต้าน แต่หากยืนเหนือ 1,590 เหรียญ จะให้หาจังหวะเปิดสถานะ long พร้อมจุด stop loss และไม่ทำการ เลเวอเรจมากเกินไปในช่วงที่มีความผันผวนอย่างมากเช่นนี้ นักลงทุนลงซื้อขึ้นขายเก็งกำไรระยะสั้นๆในกรอบ มีจุด stop loss หากต่ำกว่า 1,520 เหรียญเน้นปรับทำกำไรระยะสั้นๆ หาจังหวะเปิดขายก่อนตามแนวต้านและซื้อกลับทำกำไรตามแนว stop loss เหนือ 1,560 เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,500 เหรียญค่ะ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,570 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำดีดกลับขึ้นมาจากเมื่อวานนี้หลังลงไปทำต่ำสุดที่บริเวณ 1,450 เหรียญเมื่อวานนี้ โดยช่วงสายดีดขึ้นจาก 1,470 เหรียญ ขึ้นมาทำกำไรสูงสุดที่บริเวณ 1,550 เหรียญโดยประมาณ ก่อนที่จะปิดตลาดที่ 1,524 เหรียญ ท่ามกลางความช่วยเหลือทางการเงินของทีมบริหารนายทรัมป์และเฟด โดยนายทรัมป์มีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือภาคธุรกิจต่างๆ รวมถึงสายการบินด้วย โดยมีการอนุมัติเม็ดเงินกว่า 1 ล้านเหรียญ และพิจารณาจะวางเงินวงเงินประกันเพื่อเพิ่มกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้น อย่างไรก็ดีตลาดทองคำยังถูกกดดันจากความต้องการเงินสดที่มากขึ้น จึงเทขายทองคำในช่วง 4 วันที่ผ่านมา ด้านกองทุน SPDR ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 929.84 ตัน สำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐ Co-op Real Sales และ Retail Sales ออกมาแย่ลงค่ะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ และพรุ่งนี้กลับมาติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ